สวัสดีค่ะ ยังไงกันบ้างคะ ก็มารายงานตัวนะครับ กลับมาแล้วครับผม มาทำงานแล้ว <laughs> ด้วยนะคะ ก็บรรยากาศแบบนี้ก็ทำงานนะคะทำงานแล้วก็ บอกไว้ว่าถ้ากลับมาแล้วจะมาอัดคลิปเนาะอัดคลิปนะคะ ก็สนุกดีค่ะ ไป เขาเรียกว่าอะไร ไปปฏิบัติธรรมมา 10 วัน 10 วันเป็น 10 วันที่ ไม่เคยคิดว่าจะพบจะเจอค่ะ <laughs> ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำได้เนาะ แต่ก็ภูมิใจนะคะที่ผ่านมาได้เนาะ เพราะว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะมีกฎระเบียบเยอะนะคะ แล้วก็ แต่กฎระเบียบนั้นน่ะทำให้เราเข้าใจว่าทำไมจะต้องตั้งกฎแบบนี้เนาะ ซึ่งได้ผลค่อนข้างเยอะค่ะ ได้ผลค่อนข้างเยอะมากๆเลยเนาะ ก็คือห้ามพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ห้ามแบบปฏิสัมพันธ์กันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าท่านต้องการให้เราฝึกแบบจริงจังนะคะจริงจังก็คือว่า รักษาศีลด้วยนะคะก็คือศีลสมาธิปัญญานะคะสิ่งที่ได้จากคอร์สนี้เนาะ <laughs> เขาบอกว่าไม่ควรจะพูดเกินจากนี้นะคะก็คือได้ศีลสมาธิปัญญาเนาะแล้วก็ได้ธรรมะบรรยายชอบมากนะคะแล้วก็กำหนดเวลาก็ค่อนข้างที่จะแบบแน่นมากแน่นมากเนาะแล้วเพื่อที่จะได้แบบความรู้แบบเต็ม steam นะคะเต็ม steam เนาะก็เป็นมูลนิธิส่งเสริม หลักสูตรวิปัสสนากรรมฐานนะคะ ในพระสังฆราชูปถัมภ์นะคะ ก็เป็นการฝึกส่งเสริมการฝึกวิปัสสนากรรมฐานนะคะ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจหรอกค่ะมันคืออะไร <laughs> ก็คิดว่าไปนั่งสมาธิอย่างเดียวเนาะก็ได้นั่งจริงนะคะ นั่งวันละประมาณ น่าจะเป็น 10 ชั่วโมงได้นะตั้งแต่ตี 4:30อะนะตอนแรกก็แบบโหเราจะไหวไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยทำวันแรก2วันแรกนี่โอ้โหแบบก็ยอมรับว่าเหนื่อยนะ คิดว่าทุกคนก็เป็นเหมือนกันนะคะแต่พอแบบหลังจากสัก3วัน4วัน5วันเนี่ยเริ่มชินนะคะเริ่มชินแล้วเริ่มรู้สึกว่ามันมันดีอะแล้วรู้สึกภูมิใจนะที่แบบทำได้ แล้วมันไม่มีการปรับทุกข์ <laughs> ถูกไหมเราไม่มีการที่จะแบบไปนั่งคุยกันว่าโหมันยากเนาะมันอะไรอย่างเงี้ยแบบก็นอน 3-4 ทุ่มเนาะตื่นตี 4อะไรเงี้ย10วัน <laughs> ดูตา ก็ ก็เป็นอะไรที่ ได้รู้จักคำว่า วิปัสสนานะคะ ไม่ใช่แค่สมาธิเนาะ แต่ว่า เป็นทั้งหมดอะ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ หมายถึงว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้เนาะ ในพื้นฐานที่เรามีอยู่เนาะ แล้วก็แบบ ทำให้เรา ได้รู้จักตัวเองนะคะ หมายถึงว่า รู้จักว่าตัวเองอะทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ มีเป้าหมายของชีวิตยังไงนะ และสิ่งที่เรา ดำเนินชีวิตมาทั้งหมด ตั้งแต่เกิดมาเนาะ มันคืออะไรอะไรเงี้ย แล้วก็ เราจะไปณจุดไหน ก็สำหรับเปิ้ล เปิ้ลก็ไม่รู้เนาะว่าเพื่อนๆหรือว่าแบบคนที่ไปนั่งด้วยกันน่ะนะคะ เขา ได้อะไรกันบ้างเนาะ เพราะว่าเอาจริงๆก็คือ พอวันที่9ตอน ประมาณก่อนเที่ยงอะเนาะ เขาก็จะ ให้คุยกันได้ เพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้า ออกจากที่นี่ไปแล้วเราไม่ได้คุยกับใครเลยอย่างเงี้ย แล้วไปอยู่ในสังคมเนาะ ไม่ได้ปรับตัวก่อนออกไปเงี้ย เราจะช็อกนะคะ <chuckles> เพราะเราไม่ได้คุยกันมากับใครเลยนะคะ 8 วันครึ่งเนาะ ไม่ได้คุยกับใครเลยนะคะ คือคุยกับตัวเอง <chuckles> สำหรับเปิ้ลเปิ้ลคุยกับตัวเองนะคะว่า เออ เราทำได้อะไรอย่างเงี้ย คือให้กำลังใจตัวเอง เออ ทำได้แหละ มาที่นี่มันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างที่แบบเราจะต้องมา ทำอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็คิดแบบนี้แล้ว เราก็แบบ พยายาม ทำให้เต็มความสามารถเนาะ กับสิ่งที่เราตั้งใจที่จะไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ ได้วิธีค่ะ ว่าได้วิธีปฏิบัติได้มา เราได้มา 4 คำนะ ของเปิ้ลอ่ะ 1 2 3 ได้ 4 คำนะคะ คำแรกคือ อยู่ในปัจจุบัน ซึ่งเปิ้ลก็พูดในหลายคลิปเนาะ เรื่องเกี่ยวกับการอยู่กับปัจจุบันใช่ไหม คือเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วต้นคลิปก็คืออันนั้นคืออดีตอะนะ ตอนนี้คือปัจจุบัน ปัจจุบันอยู่ที่ไหน อยู่ที่ลมหายใจ และที่นี่ก็คือ เป็นการนั่ง วิปัสสนาแบบหลักสูตรสากลนะคะ ไม่มีการภาวนาใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการสวดมนต์เนาะ ถึงแม้ว่าจะมี เทปที่เขาเปิด แล้วก็ คือท่านโกเอนกาเขาเป็น คนอินเดียเนาะ เขาก็จะสวดเป็น ทำนองอินเดีย คำสวดอินเดียบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งเรา ก็ฟังไม่ค่อยออกนะคะ ฟังได้เป็นบางบทเนาะ ที่แบบคุ้นๆอะไรเงี้ย เพราะว่าทำนองแต่ละชาติศาสนาก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหม เขาก็บอกว่าคือ เราไม่ได้มีหน้าที่ในการสวด เรามีหน้าที่ในการนั่งสมาธิอย่างเดียว ที่เปิดไปก็คือฟังไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องภาวนาตาม เขาพูดอย่างนี้เนาะ เพราะว่าเป็นหลักสูตรสากล ทุกชาติทุกศาสนาเข้าได้หมดนะคะ เพราะว่าเป็นการนั่งสมาธิ ภาษาอังกฤษก็ meditation นะ แต่เขาก็จะใช้คำว่าวิปัสสนาเนาะ ซึ่งจะเป็น คล้ายๆหลักการหนึ่งที่เอามาใช้นะคะ แล้วก็มา เราก็รู้สึกว่าแบบ อ๋อเหรอ ไม่เคยรู้มาก่อน <laughs> ก็คิดว่านั่งสมาธิคือนั่งสมาธิใช่ป่ะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรนะคะ ก็มารู้กับที่นี่แหละ ก็เริ่มต้นเนาะ เริ่มต้น แล้วก็ได้2คำแล้วเนาะ มีปัจจุบันใช่ไหม มีหายใจ หายใจเขาก็ให้แค่ห้ามบริกรรมด้วยนะ ห้ามพุทโธหรือว่าไม่ควรอ่ะ เขาจะบอกไม่ควร เพราะว่าก็จะทำให้ ผิดวัตถุประสงค์ ตอนแรกก็งงคืออะไร เพราะว่าปกติเราก็จะเข้าพุทออกโธอย่างงี้ใช่ไหม หรือว่าแบบบางคนก็เป็น1 2เข้าออกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่าพยายามที่จะจับลมหายใจเอา ความรู้สึก เนาะ ตอนเราหายใจ ปกติอะแทบจะหายใจไม่ได้ละ ถูกไหม รู้ด้วยเหรอว่าหายใจเข้า ก็พยายามหายใจนะ เขาก็บอกหายใจแรงๆก็ อย่างเงี้ย แต่เปิ้ลก็ พอดีมีคนไม่สบายใช่ไหม เราก็เลยแบบใส่แมส แล้วก็ดมยานะ แตะยาดมนิดนึง มันทำให้เราสัมผัสได้ดีขึ้นนะ อันนี้ทริคของเปิ้ลนะ ก็คือ อ๋อ ลมหายใจเป็นแบบนี้เหรอ หรือว่า คือว่า อ๋อ เราสัมผัส พอเราดมยาใช่ไหม มันจะเย็นๆใช่ไหม เย็นปุ๊บ พอมันตรงปลายจมูกตัวเนี้ย มันก็จะรู้สึกว่า อ๋อ หายใจเข้า หายใจออก พอเราแบบ มันเป็นสัมผัสที่ละเอียดขึ้น พอทำแบบนี้ปุ๊บ แล้วรู้สึกว่า เราสามารถที่จะแบบ ดีเทค ได้นะว่า อ๋อ ลมหายใจอยู่ตรงนี้นะ อันนั้นคือวันที่1นะคะ วันที่1ก็ใช้แบบนี้ไปประมาณ2วัน แล้วก็เริ่มไม่มีใครเป็นหวัดละ เราก็ถอดแมส แล้วก็แบบเริ่มหายใจเนาะ เขาก็จะให้ พอนั่งนานๆจะเกิดอะไร <laughs> ความเจ็บปวดใช่ไหม ความเจ็บปวดเนาะ ที่แบบ มันมาจากไหนไม่รู้เยอะแยะไปหมดเนาะ บางคนเจ็บขาเจ็บหลังเจ็บไหล่อะไรมันเจ็บคนละที่คนละทางเนาะ เพื่อนคิดว่านะมานั่งคุยกันตอนวันที่9นะ ก็จะมีหลักการในการที่จะเห็นเวทนานะคะ แล้วก็ใช้คำว่าเวทนาเนาะ เห็นความเจ็บปวดตามร่างกายเนี่ย แล้วก็สัมผัส สัมผัสแล้วทำยังไงก็คือ วางเฉยค่ะ อุเบกขา เนี่ยได้4คำเลยนะ อยู่กับปัจจุบัน ลมหายใจ แล้วก็อะไรนะ เวทนานะคะ แล้วก็ตามด้วยอุเบกขา 10 วันเนี้ยได้4คำนี้ พอละนะ เพราะว่า ในการทำแบบเนี้ย คืออย่างน้อยเราสรุปได้นะ <laughs> ว่าที่เราทำมาทั้งหมดอะเราทำเพื่ออะไรนะคะ แล้วก็เอาไปใช้อะไรได้ มีประโยชน์อะไรกับเราบ้างอะไรเงี้ย แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละคนก็จะ เขาเรียกว่าอะไร เอาไปใช้ในชีวิตของตัวเองคนละแบบเนาะ เดี๋ยวอาจจะคลิปถัดไปเนาะ อาจจะมาแชร์เรื่องรายละเอียดเยอะขึ้นนะคะ วันนี้ก็มารายงานตัวก่อนเนาะ ก็บอกว่ายังไม่หายไปไหนนะ อันนี้ก็วันอาทิตย์นะ ออกมาปุ๊บก็ทำงานปั๊บ แล้วก็คิดถึงเพื่อนๆนะคะ ก็มาให้กำลังใจ รักทุกคน ฝันดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะ